Tu veux la plus fraîche, ouais. Mais qui est la plus bonne, bonne, bonne de mes copines? À mes copines.
สวัสดีค่ะ เราต้องแต่งตัวให้สวยเหมือนกับรถนะคะ รถ VIP ค่ะ มีคนมารับถึงบ้านนะคะ
ทางออกไปทางเก่าเห็นบ่
เขาออกทางผี ตรงเลยเนี่ยคนบอกทาง เข้าไปทางลัดจะหอดไป เดี๋ยวจะพาสอรอไปทางลัดนะคะ นี่
รัดไปไหนคะรัดไปหาหัวใจเหรอคะ
อุ้ย หัวใจบ้านเดี๋ยวไปว่าซ่า คือมีแถว
เนี่ย
สวัสดีค่ะอีหยังว่าซ่าอีหยัง
ใครยาว
มีคนขับรถให้นั่งค่ะ
สบายปันยัง
ใช่เขาว่าพักคนนี้ตามบอดคน
สบายมากค่ะ
เขียนเบิ้งมันสักชั่วโมงหนึ่ง นั่นเลยเออเขียนมัน
เข้าไปนี่น้ำทางอย่างนั้นวะ
แมนนะคะไปเลย
ทางซิกแซก
ไปเลย
หิวเขาปะเขต
ซับพอร์ต
ฮะ เหมือนว่าหิว
หรือสิอันสิไปแวะซื้อเขาก่อนบอกกินเขาก่อน
แต่กินน้ำแรงแล้วไปเนี่ยมันบ่าย 3เหรอ ว่าเดี๋ยวว่านี่
โอ้ยคนสบายกินเขาหมดแล้วค่ะ
เขต
มันพ่อหรือจอย
หิวเขาบอ
เคนหิวเขาอยู่บ่แวะเซเว่นก่อนเดี๋ยวบอก
เขตมีเซเว่นนั่นเขาเซเว่นบอ
เออเดี๋ยวจอดเซเว่นก็ได้
เดี๋ยวไปเซเว่น
ถ้ามันหิวเขาซื้อค่อยจอดกินน้ำแรงทีเดียวเลย
ยอมแล้วไปกินในเมืองเนาะ
อืม ห้องทองก่อนมันคำมันบ่าย 3แบบนี้นะแม่นบอก
ไปกินบอมีร้านอะไรมาเปิดใหม่เป็นซื้อเลยซาบูยาสู วันนี้มันอีหยังวันนี้มันอีหยังวะวันศุกร์เลยเนาะ
แซ่บ มันสู
คนอยู่ว่าเนี่ย
แมนเปิด
มันอยู่แม่น
ฮะ
วันนี้ อยู่กับ น้ำฝนคนหลวงโอ้น้ำฝนคนโก้
เว้ย กดก็
สาวยโสคนโก้
ด้วย
ฉายาปัจจุบันโสดเปอร์เซ็นต์
คนให้นิยามคำว่าลวงมันแปลว่าอย่างเอาให้นิยามเลยบ่
ลวง ลวงข้ามมาลวงอะบ่
ลวง
มันความหมายเดียวกันบ่
มันได้หลายแบบเด้ลวงนี่ก็
อืม
มันดื้อมันมึนนั่นวะเออมันแบบมันจะได้ล่ะมันแก่แดดนั่นวะ
บ่ลวงลวงลวงแบบนึงนี่ลวงไทบ้านก็คือกะเลิงไหม
ว่าแบบ ว่าแบบ เออ กระเลิงอ่ะเออนั่นแหละ
กะเลิงเออ แต่ว่าคันลวงแบบภาษาที่แบบว่าเออหนาฟังคือไม่ได้กับแบบว่าก็แค่มึนแค่ดื้อมึนแค่ดื้อนะ
มึนแค่ดื้อ มันเขาก็เอิญว่ากระเลิงกันแล้วเนาะ
กะเลิง
ลวงลวงกับกระเลิงกระเลิงแบบบ้าบ้าบอๆนะ
ไม่ว่ามีพิษว่ามีไผ่ดอก เดี๋ยวมื้อแลงสิมีเซอร์ไพรส์อยู่มากไปกินเขาในเมืองเพิ่นนี่
เขต ลืมไปละ
ก็จะพาอีกคนไปกินด้วย
ใครนะอุ้ยใครอ่ะ
เขต คือว่าอย่างนั้น
อุ้ยคนนั้นใครเหรอ
ว่าไง
อะไรอ่ะ
ไม่ได้มา
ก็จะชวน
เดี๋ยวตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยไหมคะ โอ้เดี๋ยว FC มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
บอก พี่มีนอนบ่นอน
ก็จะชวนพี่ๆไปกินข้าวนะคะที่เมืองแล้วก็ไม่ได้ไปแค่3 คน4 คนนะคะ
ฮะ
ก็จะอีกคนนึงไปด้วย
ใครเหรอคะ
เอามันไกลแล้วบ่
คนให้คนขับรถให้
เอาคือ บ่นั่งเบาะหลังสุด ไอ้งู
เดี๋ยวรอดูตอนเย็นนะคะ
ลืมหมด
ติดตามได้สามสองคุณอยู่นี้เทิงไทยบ้านเทิงสาวดับสิ่งคุณค่ะ
สามสอง
อันเคสได้แดงก่อน
โอเค
เคสมีสองหรอปะเคส
นี่จะส่งโดเรมอน
ส่งโดเรมอน หุ่นหนองอยู่ข้างหลังก็พอคุณเนี่ย บรรยากาศดีบ่แถวนี้เขาจะเอามานั่งกิน น้ำตาสิตัวนี่จะมาแรง ไปหลุดจีบกันเมื่อกี้เพิ่งกันยังสิละ
เข้าไปทางไหนนี่
เดี๋ยวกันว่าสิไปเซเว่นเดี๋ยวฟ้า ตรงน้ำทางไงไปเลย
อ่ะยังก็ได้ห้ามเห็นพุงค่ะ
ร่องน้ำธรรมชาติ
ไม่มีพุง อุ้ยโซล่าจะจอยวันละ
เข็ดให้เข็ดนะ จอยมาซะ
จ้างครับจ้างคนขับรถมาจากบุรีรัมย์พุ่นนี่
อืม
มากไกลมาก
น้องรถตู้ครับน้องรถตู้ไปแลนดินครับ
มารถตู้ แบบ VIP เลยพุ่นนะข้างในแบบสวยจ้ะ
บอกคนเมาตกไปนั่งข้างหลังบอกพีเดียว คนขับรถข้างหน้าคนเดียว
แห้งหามือขึ้นไปอยู่แต่ว่าอีกผู้หนึงมาหันได้ฉีดครบสองเข็มอยู่
ที่เห็นอย่างอยู่บ้านฝ่าไป
ที่แรกบ่ฉีด
ยันตายอยู่เนาะคนการได้ฉีด
เพิ่งไปฉีดบางอาทิตย์มาค่ะ
เพราะที่ไปฉีดว่าไปยังเขาไปเขาพับ หรือจะเป็นเอาไปฉีด
เขาบ่ให้เขาอีหลีกษัตริย์ก็บ่ให้เขาไม่ให้เขาเลย
เขาไปเขา
ก็ต้องฉีดวัคซีนครบไปใส่กันง่าย
แม่น ฝนเหลียวต้นโดนพุ่นแล้วแต่เดือนก่อน เนี่ยแต่เข็มสามเข็มสามฉีดอยู่บ่
ไม่ได้ฉีด
เข็มสามก็ไปเป็นอย่าง
เขา ว่าบ่ให้ฉีดไข้เด้มันอันตราย อันเจ้าของอันวัคซีนออกมาบอก
ใครก็บ่ได้ควายไอมีแต่ซีโนแวค2เข็มไอดมกับแอสตรา2เข็มว่ามีไข่ว่ามีหยัง
ฝน แต่ว่าฝนนั่นเข็มแรกซิโนแวคเข็มสองแอสตรา
เข็มสามฟอร์มาลิน
ว้าตายพอดี
ส่วนคนฉีดหลังมีจังซี่แหละถ้าปวดฉีดเป็นก้อนก็สิได้ แบบบ่ต้องไข้อะซีโนแวคคือซีโนแวคแอสตราคือแอสตรา จองกระดน บ่พูดแล้วคนจอง2-3 เดือนมันหันพุ่นได้หลังปีใหม่พุ่น
แม่นอยู่
กุมภาก็มีจองวัคซีน
อุ้ยแม่ฝนจองตั้งแต่เดือน
ยังพันใดก็มีเด้
ใดวะแม่นท่านใดๆอยู่
จองกับเอกชนนะ
แม่กลับบ้านทั้งเดียวแต่นั่นกลับบอก
ว่าสิกลับเดือนพฤษภาว่าซั่นโอ้ส่วนสิเห็นหน้าเราได้
ว่ามันยังนี่ขี่รถขาตั้งกับบ่
เคยเห็นหน้าพ่อกับแม่ฝนหรือเปล่า
เห็นในคลิ
บ่
บ่เห็นแต่ในคลิป
ป
เห็นแต่ในคลิป
มันบ่ คลิปบินที่ว่านั่งเครื่องไปหาน่ะบ่
มโหว่าจำมาได้
มีคลิปเดียวนั่นแหละที่ไปหาพ่อกับแม่แล้วไปแบบ
ได้ไปตรวจ DED
ก็ค่อยได้ข้อเห็นหน้ากันอยู่เดล่าตอนนั้นฝนให้เบิ่งอ่ะ
โอ้แม่นอยู่
เพราะว่ามันไอ
<laughs> ไปกับแม่แห่งคักตัว
บ่แม่ปันพี่สาวเนาะ
เอื้อยกับน้องว่าซั่นว่า
ลูกสิเฒ่าต้นแม่
เขาว่าฝนเนี่ยเป็นเอื่อย
อุ้ยฝนสูงก็เล่าเนาะ
เขาฝนเป็นเอื่อยเพราะว่าแม่
มาหัดไปกับพ่ออยู่
ตำบลอำเภอเมืองโอ้ตำบลหนองเป็ดอำเภอเมือง
แม่นอำเภอเมืองเขตอำเภอเมือง
วันนี้น้องฝนจะพาไปเที่ยวไหนนะ
อุ้ยกล่อง ไปเที่ยวบ่อค่ะบ่อดินเดี๋ยวสิไปขับคู่ คนบ่ค่อยได้จับคือกันได้ตั้งแต่เฮ็ดเครื่องมาใหม่เฮ็ดทุกอย่างมา
เมื่อนี้เขาก็ใส่ชุดงัวเลยพี่น้องอยากกินน้องงัวไหมคะ
น้องงัว น้องงัวเด้อเจ้าแม่นน้องเมีย
น้องงัว
น้องงัว น้องวัวค่ะ
แซ่บก็น้องเมียกับน้องงัวนี่แหละค่ะเด
ไม่ อุ้ย ไม่ปกติผมว่าสิใส่ขาสั้นออกงานจักเทื่อ มันฮ้อนฮ้อนจนมันสิไหม้แม่น
แดดมันแห้งโพดอยู่
โอ๊ยแต่ใส่เนี่ย
ถ้ามันหนาวกูดิของน้ำจิมวนเลย
อันนี้ก็เริ่มบ่มีแดดแล้วไง
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
เอาอีหยัง
มาถ่ายคนขับรถให้ดูค่ะ คนสวย จ้างมาจากบุรีรัมย์โดยตรงค่ะ มาแต่เก่าออกแต่เก้าโมงมาสัน
อัน ความสวยนี่สู้น้องฝนบ่ได้ดอกค่ะแต่ความแซ่บนี่ยืนหนึ่ง
นี่ <laughs> มีอะไรอยู่บ่มีแบบว่าแคปชั่นประจำตัวอยู่บ่สโลแกน
ฮะ จอยมาซัน
จ้า
เออ
เดี๋ยว
บ่มีทางจอยมาซัน
บอเด้หาผู้อันนี้เด้อหาผู้สานต่อเด้อเดี๋ยวสิได้โยนในคำว่าโสดมาซานเนี่ย
บ่มี
เป็นหยังฮึ
สิได้โยนน่ะ ฮะ
เป็นหยังฮึ
บ่รู้
นะ
มันหนักแหม
นะ
มันเมื่อยพิมพ์น้ำกรดละ
แม่นบ่ มันปวดกรามมันบ่
มันปวดกรามสิมาว่าซานสติซานแล้ว
ปวดกราม สวดไปได้กับถึงแพ้ ปวดกรามเลย
โอ้ย
ค่ะถึงบ่ฟ้าดูปวดค่ะครับว่าสวด
อย่าปากอย่าปากจังบอกมาแรก อย่าบอกมาแรก
เดี๋ยววันแรกตั้งกล้องแถลงข่าวเลยพี่น้องเราฝนมีหยังสิเซอร์ไพรส์ FC
คนแถลงข่าวมาจากบุรีรัมย์โดยตรงเลยนะแบบ
จองคิวข้ามปีกันวะนี่เรื่องนี้
เออ
ตั้งรักอยู่ตั้งนนป่ะ
ตั้งรักตั้งนาน โอ้ย กะปล่อยให้สัมผัสกันเองหลุดแล้วเนาะ โอ้ยกล่องขาวอีดีว่ะคุณนะแสงสวยมากแสง ตรงเลยเด้อโค้งลายเด้อ
ก็แถวนี้เขาปลูก พริกหลายเนาะ
อุ้ยอีกมองสวนทางลงไปกุดกระเลิบแห่งไรถ้าปลาบ่พี่
บ้านบอกพริกตัวนี้
แมน ยามราคาดีก็เจ้าหัวบ่ว่าซั่น
โอ้ยหอมได้กันซ้ำเก่าล่ะ มันบ่แพงคืออัน ผักซี่กับอันมะเขือดอกมั้งโลละ500โอ้ถุง
เอา อันนั้นดี
โลละ50
เขาคือว่าอันนั้นแพงคักแค่ผักกะหล่ำบ่
กะหล่ำมันแพงอยู่มันหอดยามหนาวนะ บ่แพงนะกะหล่ำผักกาดขาวยามนี้ถือ สิแพงแน่กะ ช่วงนี้ยังแพงแพงทุกอย่างยกเว้นเขา
แมนอยู่ถือไข่ ไปตนเศร้าให้ซะนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ไว้ไป ติดตามตอนต่อไปอยู่บอดินนะคะไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรเลยไร้สาระอย่างเดียว
มาถ่ายคนสวยค่ะ
ไร้สาระอย่างเดียวค่ะ
ต้องคนสวยเท่านั้นค่ะนี่
เกาหัวน้ำกลนกัน